ตำนานของช่างตีเหล็กตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ให้เสียงพากย์ไทยโดย ลีโอนาร์โดหัวล้าน <laughs> ติ้ง ไอเทมเกรดมิดถูกสร้างขึ้น ค่าสถานะทุกชนิดเพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วยเป็นการถาวร ชื่อเสียงระดับทวีปเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน หน่วย สาวกของโบสถ์เทพโอเวอร์เกียร์และช่างตีเหล็กทั่วโลกจะวิ่งจะยิ่งทวีความศรัทธาในตัวท่าน ฮะ กริดนั้นพลันตื่นขึ้นจากภวังค์ที่ดำดิ่ง เขากรีดร้องอย่างไร้ซุ้มเสียงอยู่ภายในใจ กล้ามเนื้อทุกมัดในร่างพลันหดเกร็ง ส่วนข้อมือทั้งสองก็บวมเป่งอย่างเห็นได้ชัด ตัวเขาต้องการที่จะดื่ม potion แต่ว่าดูเหมือนกับว่าร่างจะไม่ยอมฟังคำสั่ง ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้สัมผัสมานานแค่ไหนแล้ว เมื่อตัวเขาเข้าสู่ภาวะไร้ตัวตน ความรู้สึกตามธรรมชาติอย่างความเจ็บปวดที่คอยปกป้องร่างจะถูกลบเลือนออกไปชั่วขณะ ตัวเขาเองเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับงานเบื้องหน้าจนกระทั่งเรี่ยวแรงเหือดหาย และไม่อาจจะขยับได้แม้แต่ปลายนิ้ว กริดในช่วงเลเวล สามร้อย จะต้องทุกข์ทรมานจากอาการเหนื่อยล้าอย่างแสนสาหัสทุกๆครั้งเมื่อเข้าสู่ภาวะไร้ตัวตน ในภายหลังผลกระทบเริ่มจัดว่าดีขึ้นหลังจากที่เข้าสู่ช่วงเลเวล สี่ร้อย สมรรถภาพร่างกายสูงขึ้นจนกระทั่งสร้างไอเทมเสร็จก่อนที่จะหมดแรงได้ แต่ว่าปัจจุบันต้องกลับไปอยู่ในสภาพดังกล่าวนั้นอีกครั้ง แถมยังได้รับอาการบาดเจ็บที่มือทั้งสองข้างอีกด้วย ต้องเหวี่ยงค้อนหนักหน่วงขนาดไหนกันนะ เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมานานมากแล้ว อาจเป็นเพราะว่าเราทุบค้อนในมุมที่ผิดธรรมชาติของกล้ามเนื้อและกระดูกก็ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ระดับความยากในการสร้างดาบกระดูกหลังนั้นสูงมาก แทบจะไม่มีวิธีการปกติใดๆที่สามารถเชื่อมกระดูกสันหลังของโอโบราเข้าด้วยกัน โดยที่จะไม่ทำให้มันเกิดความเสียหาย และในตอนสุดท้าย เปลวไฟคงปะทุออกมาด้วย จะมีช่างตีเหล็กสักกี่คนบนโลกที่ระเบิดโรงตีเหล็กทิ้งไปพร้อมๆกับสละชีวิตทุกๆครั้งที่ผลิตไอเทมสำเร็จ หากว่านำไปเล่าให้ใครคนอื่นฟังแล้วก็ คงเป็นการยากที่จะมีใครยอมเชื่อ กริดอัญเชิญโอเวอร์เกียร์คอนพลางสะบัดมือเพื่อทำให้มันอุ่นขึ้น กระดูกที่หักไปกำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพลังการฟื้นฟูตัวเองของกริดนั้นไม่ได้ต่างอะไรจาก monster boss สักเท่าไหร่ โอเวอร์เกียร์คอนเลียแก้มกริดพลางพ่นลมหายใจออกมาทางจมูก ตัวมันหงุดหงิดที่จะต้องมาเลียแก้มสกปรกสกปรกของมนุษย์เพศชาย แทนที่จะกลับกลายเป็นสาวงาม สิ่งนี้นั้นนับว่าเป็นความรู้สึกในระดับสัญชาตญาณที่ยากจะขัดขืนได้ โอเวอร์เกียร์คอนชื่นชมและเคารพกิจอยู่พอสมควร เรียกได้ว่าชื่นชอบในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง แต่ว่าตัวมันกลับรู้สึกเกลียดชังอีกฝ่ายด้วยปัจจัยด้านของสรีระร่างกาย ยิ่งเวลาผ่านไป โอเวอร์เกียร์คอนก็ยิ่งพ่นลมหายใจออกจากปากรุนแรงขึ้นทุกครั้ง ดวงตามันตอนนี้แทบจะเหลือกถลนกลับด้าน พิจารณาจากฟองน้ำลายที่อยู่รอบปาก คล้ายกับว่ามันใกล้จะอ้วกออกมาเต็มที ปีกสองข้างของตัวมันพัดกระพือเนื่องจากเริ่มเกิดความหงุดหงิด สิ่งนั้นส่งผลทำให้ดาบกระดูกหลังบนทั่งเหล็กเริ่มเกิดอาการสั่นระริก ข้อต่อทั้ง สามสิบ ข้อขยับเพียงเล็กน้อยอย่างวิจิตรงดงาม แต่ว่ามันก็มากพอที่จะทำให้กริดเห็นถึงความยอดเยี่ยมของดาบกระดูกหลัง ภาพการเคลื่อนไหวในมุมต่างๆของดาบกระดูกหลังเริ่มปรากฏขึ้นในจินตนาการกริด การเปลี่ยนแปลงที่มีความเป็นไปได้มากมายนับไม่ถ้วน เพียงการเคลื่อนไหวแค่ครั้งเดียวจากปีกของโอเวอร์เกียร์คอนกริดสามารถที่จะมองเห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของดาบเล่มนี้ได้ หัวใจของกริดตอนนี้เริ่มสูบฉีดแรงขึ้น เป้าหมายสูงสุดในวิชาดาบที่ตนไม่แน่ใจว่าจะสามารถเอื้อมไปถึงหรือไม่ ใช่แล้วกริดกำลังจินตนาการภาพของตัวเองที่กำลังใช้วิชาดาบของอริยดาบคอเกลผ่านดาบกระดูกหลัง คอเกลจะต้องประหลาดใจนะ การเคลื่อนไหวในจินตนาการเกิดขึ้นโดยการปล่อยตัวไปตามธรรมชาติเท่านั้น ทักษะการใช้ดาบของคอเกลมีทิศทางการเคลื่อนไหวที่ยากจะคาดเดา มันเป็นศาสตร์ซึ่งก้าวข้ามเทคนิคและพื้นฐานไปแล้ว มันทั้งพิสดารและวิจิตรงดงาม มีนักสู้ดังๆหลายคนที่คอยขัดเกลาศิลปะการต่อสู้มาทั้งชีวิต ชื่นชมว่าวิชาดาบของคอเกลนั้นเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่งดงาม ปัจจุบันกฤษสามารถที่จะลอกเลียนแบบศิลปะดังกล่าวได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะดูค่อนข้างฝืนธรรมชาติก็ตามที ราวกับว่าดาบกระดูกหลังกำลังจะบอกเจ้านายของมันว่าข้าจะทำให้ความปรารถนาของท่านนั้นเป็นจริง ถึงแม้ว่าความรู้สึกทั้งหมดจะเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่ว่าแค่ครั้งเดียว กฤษกลับมั่นใจอย่างบอกไม่ถูก เจ้าเด็กใหม่ไร้ยางอาย นี่ตัวมันกำลังอิจฉาท่าทีในการตอบสนองของกฤษที่มีต่อดาบกระดูกหลังอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครนะ อ๋อ ดาบมังกรเพลิงทุกคน ดาบมังกรเพลิงเปล่งเสียงในใจกฤษหลังจากที่เงียบงันไปนาน แทนเสียงดาบมังกรเพลิงใหม่ต้องต้องต้องแทนใหม่นะทุกคน เสียงของมันแฝงไปด้วยความเย็นชา หากว่ามีหน้าตาก็คงจะส่ายหน้าให้ได้เห็น นะ นั่นน้องของนายนะ ใช้คำดีๆหน่อยสิ ต้นกำเนิดของพวกข้าต่างกัน จะให้เรียกน้องได้ยังไง ดาบมังกรเพลิงถูกสร้างขึ้นมาจากศิลาอัคคีและละโมบ จริงอยู่ ดาบกระดูกหลังก็ใช้ละโมบเช่นกัน แต่มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนของด้ามจับเพียงเท่านั้น คล้ายกับว่าดาบมังกรเพลิงกำลังมองว่าดาบกระดูกหลังซึ่งทำจากกระดูกสันหลังของจอมอสูรมีระดับที่ต่ำกว่าตนค่อนข้างมาก กับดาบจันทราดับยังไม่เห็นจะเย็นชาขนาดนี้นี่นะ หรือว่าสิ่งที่มันชื่นชมจะเป็นเหล็กแสงจันทร์ไม่ใช่ละโมบกัน กริดหยิบดาบกระดูกหลังขึ้นมาถือเพื่อทำการตรวจสอบรายละเอียด ติ้ง ดาบไร้รูป เกรดมิด ความคงทน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เปลี่ยนรูปร่างทุกครั้งที่ทำการโจมตี ทุกครั้งที่รูปร่างมีการเปลี่ยนแปลง โอกาสหลบหลีกของเป้าหมายจะลดลงอย่างมาก พร้อมๆกับถูกเผยจุดอ่อน ทุกการโจมตีธรรมดา จะสร้างรูปแบบการโจมตีสองชนิดเสมอ เกิดผล การแทงหลังจากที่ฟัน เกิดผลการฟันหลังจากที่แทง เมื่อคอมโบครบ ห้า ครั้ง ทุกเป้าหมายของการโจมตีทั้ง ห้า ครั้ง จะได้รับอาการผิดปกติ และมีโอกาสต่ำมากที่จะเกิดโจมตีใส่จุดบอด เมื่อทำการคอมโบครบ สิบสอง ครั้ง ทุกๆการโจมตีครั้งถัดไปจะเกิดผลโจมตีใส่จุดบอดเสมอ มันเป็นดาบที่เกิดมาพร้อมกับอุดมคติของเทพโอเวอร์เกียกิต ถูกสร้างขึ้นจากกระดูกสันหลังจอมอสูรลำดับที่ ยี่สิบสอง โอโบรา ข้อต่อทั้ง สามสิบ ข้อยังถูกคงสภาพเอาไว้เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างและความยาวได้อย่างอิสระ ถูกตั้งชื่อว่าไร้รูป เพราะไม่มีใครรู้จักรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมัน จากธรรมชาติของใบมีดกระดูก ทุกการโจมตีจะทำให้ค่าความคงทนของอาวุธลดลง น้ำหนัก เก้าร้อย เงื่อนไขในการสวม กริด มันได้ชื่อไร้รูป เพราะถึงแม้ว่าจะเห็นได้ชัดๆว่าสร้างมาจากกระดูกสันหลังของโอรา แต่มันก็ยากที่จะบอกว่าสิ่งนี้คืออะไร ย่อมต้องเป็นแบบนั้น จะมีสักกี่คนบนโลกกันที่รู้ว่ากระดูกสันหลังของโอเปร่ามีหน้าตาเป็นแบบไหน กริดยืนขมวดคิ้วกับชื่อของดาบอยู่สักพักก่อนจะลองเหวี่ยงดาบไร้รูปเพื่อทดสอบในหลายๆมิติ ความยาวของดาบไร้รูปจะเพิ่มขึ้นเมื่อกริดเล็งไปยังจุดใดจุดหนึ่งด้วยสายตา ไกลสุดคือสามเมตร มันมีความยาวมากกว่าหอกซะอีก อ่า กริดยกมุมปากอย่างสนใจพลางดึงดาบไร้รูปกลับ ทว่าดาบที่หดกลับจะเหลือหนึ่งเมตร พลันดีดตัวออกไปอีกครั้งโดยอัตโนมัติราวกับว่ามันเป็นแส้ นี่มัน กริดเกือบจะตอบสนองช้าไปหนึ่งก้าว แต่ว่าโชคดีที่โลกแห่งเหนือมนุษย์ที่แท้จริงกำลังทำงานและช่วยให้ตอบสนองได้ทันท่วงที เฮ้ย บ้าบอสิ้นดี อาวุธที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างต่อเนื่อง จำเป็นจะต้องควบคุมอย่างระมัดระวังและมีสมาธิ สิ่งนี้ถือเป็นเรื่องปกติ ยิ่งเมื่อพิจารณาว่ามันคือแส้ที่สามารถจู่โจมในทิศทางที่ยากจะคาดเดา พลังโจมตีที่ต่ำ สามารถปิดจุดอ่อนได้ด้วยการทำคอมโบ กริดสามารถแก้ปัญหาด้านความคงทนได้ด้วยทักษะการซ่อมแซม หากว่าเปิดโหมดโจมตีจุดบอดได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ สิ่งนี้จะช่วยให้กริดถือไพ่เหนือศัตรูเป็นอย่างมาก นี่มันยอดเยี่ยมกว่าที่เราคิดเอาไว้มากเลย ชายหนุ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมดาบเล่มนี้ถึงได้มีเกรดมิด กริดที่กำลังตื่นเต้นเริ่มเหวี่ยงดาบไร้รูปอย่างไม่หยุดพัก ในทุกการตวัดข้อมือ ดาบไร้รูปจะโค้งงอเหมือนกับแส้ มันยืดยาวออกไปทิ่มแทงประหนึ่งหอก ปลายแหลมสะบัดฟันเหมือนกับดาบ กริดลงมือควงอย่างต่อเนื่องในแนวทะแยงสลับกับวงกลม ภาพของดาบที่พุ่งผ่านช่องว่างเล็กๆระหว่างอุปกรณ์ในโรงตีเหล็ก ดูคล้ายกับมังกรตัวจิ๋วที่กำลังบินโฉบเฉี่ยวไปมา เหมือนไส้เดือนมากกว่ามังกร เออ <laughs> ไม่ว่าดาบมังกรเพลิงจะส่งเสียงน่ารำคาญสักแค่ไหน แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของกริดก็ไม่ได้จางลง มีแต่จะยิ่งฉีกยิ้มกว้างขึ้น หลังจากการแกว่งไปมาอย่างตื่นเต้นอยู่นาน สองสาม นาที กริดเริ่มสังเกตเห็นค่าความชำนาญของตนช่วยทำให้วิถีการพุ่งของดาบไร้รูปยิ่งเฉิดฉาย อ้ายมีความสุขจัง วัฏจักรการได้รับดาบเล่มใหม่เริ่มสั้นลงเรื่อยๆ สิ่งนั้นส่งผลทำให้กริดสัมผัสถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของตนได้อย่างชัดเจน แล้ววันหนึ่งเราจะไปช่วยเฮกเซเทีย เมื่อถึงตอนนั้นกริดหยิบกริดหยิบยืมความช่วยเหลือของเฮกเซเทียเพื่อสร้างดาบไร้รูปโดยที่มีวัสดุหลักเป็นละโมบแน่นอน ละโมบในตอนนั้นจะต้องเป็นรุ่นพัฒนากรีบาเนียม แล้วเราจะถล่มทั้งสวรรค์และนรก เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั้นไม่มีจุดจบ แม้ว่าเรื่องราวหลักของโลกจะจบลง และโลกก็ยังคงอยู่ต่อไปโดยที่มีเรื่องราวที่เกิดมาจากฝีมือของผู้เล่น กริดหวังว่าจะให้วันนั้นมาถึงโดยเร็ว หลังจากกำจัดภัยอันตรายทั้งปวงได้สำเร็จ เขาต้องการจะสนุกสนานไปกับโลกอันแสนสงบสุข กริดยังคงมีความฝันที่จะเปิดโรงตีเหล็กในวัยเกษียณ เขาจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ฟังในสิ่งที่อยากจะฟัง และเห็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็น บางครั้งบางคราวก็ออกเดินทางไปช่วยผู้เล่นใหม่ อ่ะ <laughs> หลังจากที่จินตนาการใบหน้าของเด็กใหม่ขึ้นมาซื้อไอเทมของตน โดยไม่รู้ตัวจริงว่าเป็นใคร กริดอมยิ้มพลางเดินออกจากโรงตีเหล็ก ฝ่าบาทพยายามได้ดีมากค่ะ เมอร์เซเดสและราชองครักษ์หลายสิบคนต่างขยับเปิดทางและตั้งขบวนรอต้อนรับ กริดนั้นได้แต่นึกสงสัย ทำไมทุกคนถึงมารวมตัวกันมากถึงขนาดนี้ จำนวนผู้คนรอบโรงตีเหล็กนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เหมือนกับผู้เล่นทุกคนได้เห็นข้อความโลกเกี่ยวกับเทวพันธ์รีบต่างกลูเข้ามามุงดู แล้วก็เสียงกรี๊ด <laughs> กรี๊ดขึ้นมาทุกคน พี่กรีดหล่อมากเลย เออ ได้โปรดแสดงหลักฐานว่าเป็นตัวจริงด้วย ผม ผมจะเอาไปโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย อ้ายคอดกรีดโอ้ยไม่ไหวแล้ว ผู้คนมากมายกำลังส่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดี เหมือนดาราดังอะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ลีโอนาร์โดหัวล้านนะ แน่นอนทุกคนต่างก็ต้องการเห็นเทวพันธ์กับตาของตัวเอง แต่ว่ากริดกลับทำเพียงอมยิ้มและโบกมือ ว่ากันตามตรง กริดเองก็ต้องการจะอวดโฉมดาบไร้รูป แต่ว่าด้วยธรรมชาติและเอกลักษณ์ของดาบ อาวุธชนิดนี้ควรจะถูกปิดเป็นไพ่ตายให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าเป็นแวนเนอร์ เจ้านั่นคงอวดโอ้โดยที่ไม่ต้องคิดให้หนักสมองเลย ในบางครั้งกริดอิจฉาแวนเนอร์อยู่ไม่น้อย ว่าแล้วลีโอนาร์โดหัวล้านด้วยก็มี <laughs> เหมือนคนเขียนตั้งใจจะแกล้งแวนเนอร์ทุกคน ตัดฉากครับผม ทางเราสืบทราบแล้วว่าใครคือผู้ที่จ้างไนท์ให้ล่าหัวใจราชินีเยือกแข็ง นี่ตนกำลังฝันร้ายอย่างนั้นเหรอ ไลออน พ่อค้าแรงสามของโลก มันคือหนึ่งในเทพแห่งการค้าขายของโลกธุรกิจ ถูกขนานนามให้เป็นหนึ่งในห้าพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่ มีถิ่นฐานอยู่ทางตอนใต้ หรือว่าตนกำลังตาฝาดกันนะ หลังมือของลอเอลถูก <laughs> เป็นลอเอล ผมว่าผิดตัวขอไปอะหลังมือลอเอลถูกหยิบขึ้นมา ถูกยกขึ้นมาปิดครึ่งใบหน้า ในยามนี้กำลังมีเปลวไฟสีดำรายล้อม เดี๋ยวนั้น skin สร้างเสร็จแล้วกริดเพ่งมองพลางอ้าปากพูดอย่างตะกุกตะกัก ม มังกรเพลิงทมิน โอ้ฟาบาช่างมีสายตาที่เฉียบแหลม <laughs> นี่คือกรรมเก่าจากชีวิตที่แล้วของกระหม่อม เวรกรรมที่ไม่อาจจะหลุดได้พ้น แล้ว แล้วปีกเคียนี่คืออะไรอีกวะ กริดนั้นพลันเย็นไปถึงสันหลังเมื่อพบว่าพลังของนักสร้าง skin นั้นยอดเยี่ยมเหนือกว่าที่จินตนาการ เห็นได้ชัดว่าโรคเบียวของลอเอลที่ไม่ขาดหายไปสักที แม้แต่มีแต่มันจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมหลังจากที่ได้รับ skin ใหม่มา กริดพยายามที่จะมองโลกในแง่บวก เฮ้ย คงจะเป็นความสุขเล็กๆภายในเกมของลอเอลนะ ถึงแม้ตากับหูของเราอาจจะต้องเน่าก็ตามที่จะต้องอยู่ร่วมกับสิ่งนี้ให้ได้ กลับเข้าสู่ประเด็นหลัก มีโอกาสสูงมากที่จะมีขั้วอำนาจอื่นอยู่เบื้องหลังไลออน หากพิจารณาถึงมูลค่าของหัวใจราชินีเยือกแข็ง ค่าตัวของไนท์ต้องไม่ถูกแน่ มันไม่ใช่จำนวนเงินที่ไลออนสามารถจ่ายได้ตามลำพัง แม้จะเป็นหนึ่งในห้าพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่าความมั่งคั่งยังเทียบไม่ได้กับเคียในยุครุ่งเรือง <coughs> เออลอเอล กริดพันลนลานเมื่อเห็นลอเอลกระอักเลือดอย่างกระทันหัน ยาพิษเหรอ ไม่ใช่ว่าลอเอลมีค่าต้านทานจากฝีมือของไอดานหรอกหรือไง ลอเอลโบกมือเป็นเชิงปฏิเสธขณะที่กริดล้วงหยิบยาถอนพิษ อัจฉริยะมักจะมีอายุสั้น สิ่งนี้รักษาไม่ได้ด้วยยา เฮ้ยให้ตายสิไอ้หมอนี่กริดขมวดคิ้วด้วยสีหน้าเหนื่อยหน่ายหลังจากตระหนักว่าเลือดของลอเอลนั้นเป็นเพียงแค่ skin เท่านั้น อย่างไรก็ดีลอเอลยังคงอธิบายไปต่อ ประเด็นที่สำคัญของเรื่องราวนั่นก็คือมีขั้วอำนาจใหญ่คอยหนุนหลังกลุ่มพ่อค้าไลออน มีความเป็นไปได้มากที่พวกมันจะเป็นฝ่ายเดียวกันกับผู้ที่ลอบสนับสนุนกองกำลังต่างๆจำพวกกลุ่มปฏิวัติ เมื่อได้ยินแบบนั้นกริดโพล่งความสงสัย ทำไมถึงคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันล่ะ มันฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะ กลุ่มที่ลอเอลไล่เลียงให้ได้ฟัง บรรดากลุ่มที่คาดว่าจะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนใหญ่สักแห่ง เมื่อลองพิจารณาดูให้ดี กริดไม่พบกับความเชื่อมโยงเลยแม้แต่เรื่องเดียว แม้แต่จุดประสงค์ก็ดูเหมือนกับว่ามันจะต่างกัน เป็นเพราะมีทั้งผู้ก่อการร้าย นักการเมือง กลุ่มศาสนา และผู้บูชาอสูร ทุกการลงทุนต้องหวังผลไม่ใช่เหรอ กริดได้แต่เคลือบแคลงสงสัย กลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังกองกำลังเหล่านี้ไม่เปิดเผยจุดยืนหรือว่าเป้าหมายที่เด่นชัด คล้ายกับกำลังสุ่มแจกเงินไปเรื่อยๆ หืม หรือว่าพวกมันต้องการสร้างสงครามให้เรื้อรัง จากนั้นก็ขายอาวุธให้กับกลุ่มที่เป็นอริต่อกันอย่างนั้นเหรอ สงครามสามารถเป็นทั้งบ่อเงินบ่อทองของคนบางกลุ่ม เป็นเหตุผลที่กริดระแวงกลุ่มนายทุนลึกลับ และไม่มีจุดประสงค์ที่แน่ชัดมาโดยตลอด ทว่าลอเอลนั้นตีความต่างออกไป ถ้าพิจารณาจากผิวเผิน ข้อสันนิษฐานของนายนั้นฟังดูมีเหตุผล แต่ว่าฉันนั้นกลับคิดต่างนะ โดยมองว่ากลุ่มทุนดังกล่าวจะต้องมีการยับยั้ง ไม่ให้มีสงครามเกิดขึ้นมา คล้ายกับว่าการเลี้ยงสัตว์ป่าหิวโหยด้วยปศุสัตว์นั่นแหละ การที่กลุ่มปฏิวัติซึ่งเคยพยายามไล่เก็บผู้เล่นคลาสลับที่โด่งดังของโลกคนแล้วคนเล่า เขากลับมามีท่าทีสงบลงหลังจากช่วงเวลานั้น นั่นก็เป็นเพราะงานจ้างของผู้ว่าจ้างค่อยๆลดจำนวน ลอเอลเฝ้าจับตามองมาสักพักและพบว่าอุปกรณ์สวมใส่ของกลุ่มปฏิวัติถูกยกระดับขึ้นมาก และด้วยเหตุผลดังกล่าว พวกมันจึงหมดไฟในการล่าคลาสลับ เอาแต่ก้มหน้าก้มตาเก็บเลเวลและล่าบอสเพื่อพัฒนาตัวมันเอง หากว่าเมื่อพิจารณาเรื่องนี้ เห็นได้ชัดว่าอุดมการณ์ที่จะปฏิวัติพวกมันเป็น เห็นได้ชัดว่าอุดมการณ์ที่จะปฏิวัติของพวกมันนั้นก็เป็นเพียงแค่เปลือก และกองทุนที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเอง ก็ไม่ได้พยายามผลักดันเพื่อให้เกิดการปฏิวัติอย่างเป็นรูปธรรม สิ่งนั้นตีความได้ว่าพวกมันสนับสนุนการปฏิวัติ แต่ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำให้สำเร็จ บรรดานักปฏิวัติจึงลดอุดมการณ์ลงหลังจากที่ได้รับความมั่งคั่งมาแล้วจำนวนหนึ่ง คล้ายกับว่า กลุ่มทุนดังกล่าวกำลังเน้นลงทุนในกลุ่มผู้เล่นที่มีอนาคตไกล หวังจะให้คนเหล่านั้นเติบโต นั่นคือความเห็นของฉัน เดี๋ยวนะ หมายความว่ายังไง คิดจะทำตัวเป็นพ่อเลี้ยงงั้นเหรอ <laughs> เปรียบเปรยได้เหมาะสม แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ทางเรายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เฟกเกอร์ยังสงสัยอีกกำลังที่คอยวางแผนอื่นอยู่ มันอาจจะอยู่เหนือความคาดหมายของพวกเรา ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป <coughs> กริดนั้นเริ่มจะเหนื่อยหน่ายเมื่อเห็นลอเอลกระอักเลือดออกมาอีกครั้ง เขาเริ่มเดินออกมาจากห้องพร้อมกับเมอร์เซเดสและผู้ส่งสาร เป้าหมายถัดไปคือการล่าเฮลกาโอและย้ายไปยังทวีปตะวันออก ถึงเวลาตรวจสอบว่าเสือครามทายาทของเทพผู้พิทักษ์โบราณ รวมไปถึงเผ่าพันธุ์ของเทพโบราณดังกล่าว มีชีวิตและความเป็นอยู่อย่างไรกันในปัจจุบัน แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่กริดนั้นยังไม่ทราบ ค่าความสัมพันธ์ระหว่างลอเอลกับราชาเนตรมารเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ตัวเขาได้ทำการสวม skin ใหม่ แล้วก็มีเสียงตะโกนว่ากริดขึ้นมาทุกคนผมไม่รู้ว่าใครนะ โชคยังเข้าข้าง เสือครามยังคงสบายดี เธอเล่าด้วยว่าปัจจุบันตนกำลังคบหาอยู่กับโทซุน ในระยะหลังจิตใจของกริดต้องเผชิญกับความสับสนอยู่บ่อยครั้ง